สวัสดีครับ เนื้อหาภายในวิดีโอนี้เป็นวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Visual Studio Code โดยโปรแกรม Visual Studio Code เป็น Source Code Editor ที่ทาง Microsoft เป็นผู้พัฒนานะครับผม เอาละเรามาเริ่มดาวน์โหลดตัวติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผม ขั้นแรกให้ทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับผม ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Chrome ถัดมานะครับผมให้ทำการเลือก Search Engine สักตัวหนึ่ง ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Google นะครับผม จากนั้นให้ทำการพิมพ์ลงไปในช่อง Search หรือช่องค้นหาเนี่ยว่า Visual Studio Code นะครับผม กด Enter เพื่อทำการค้นหานะครับผม หาตัว ยู อาร์ แอล ที่เป็น code dot visual studio dot com นะครับผม หรือว่าจะเป็นตัวที่ผมคลิกอยู่นี้ก็ได้นะครับผม ให้กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ หากใครที่ยังไม่มีลิงก์ตัวนี้หรือยังหาไม่เจอนะครับผม ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description หรือใต้รายละเอียดของคลิปนะครับผม เอาล่ะ ทีนี้เราก็จะแบ่งคนออกเป็น สองจำพวกนะครับผม คนแบบแรกเลยก็คือจะติดตั้งที่เครื่องของตัวเองนะครับผมก็ให้คลิกที่ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม ในส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows มันก็จะทำการ detect หรือทำการตรวจจับนะครับผม มันก็เลยเขียนว่า download for Windows นะครับผม แล้วก็เป็นรุ่น Stable Build ด้วยนะครับผม และคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่ต้องการที่จะดาวน์โหลดตัวติดตั้งนะครับผม ไปใช้กับระบบปฏิบัติการอื่น ยกตัวอย่างเช่น ดาวน์โหลดที่ระบบปฏิบัติการ Windows และไปใช้ในระบบปฏิบัติการที่เป็น Linux หรือว่า Mac โอ เอส นะครับผม ให้ทำการคลิก drop down ตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการเลือกได้นะครับผมว่าเราต้องการที่จะได้ตัวไฟล์ติดตั้งนะครับผมเป็นของระบบปฏิบัติการไหนนะครับ ก็จะมี Mac โอ เอส มี Windows หกสิบสี่ บิต แล้วก็ Linux หกสิบสี่ บิต นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับผมที่เขียนว่า stable stable เนี่ยคือรุ่นที่มันเสถียรแล้วนะครับผมเพราะงั้นจะแนะนำให้ติดตั้งตัวที่เป็นรุ่น stable นะครับผม แต่ใครอยากลองของใหม่หรืออยากเป็น beta test ก็ใช้ในส่วนของ insider ได้นะครับผม เอาล่ะ ผมจะทำการเริ่มติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะรอสักระยะหนึ่งนะครับผมสำหรับการติดตั้งนะครับผม ขึ้นอยู่กับความแรงอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เอาล่ะ เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ตัวไฟล์ install มา ไฟล์ setup ตัวนี้เนาะ ก็ทำการเอ่อ double click ก็ได้นะครับ ไม่ก็คลิกขวา open ไม่ก็ run as administrator ไปเลยก็ได้นะครับ หากใครที่ต้องการ run ในฐานะที่เป็น admin นะครับ เอาล่ะ เราก็ double click เข้ามา ผมจะ run ในฐานะที่เป็น user นะ ในหน้าแรกนะครับผม เขาก็จะขึ้นในส่วนของ license agreement ขึ้นมานะครับผม ให้เรายอมรับในส่วนของเงื่อนไขหรือข้อตกลงในการใช้งานตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับผม แล้วก็ I accept ไปนะครับ ก็คือฉันยอมรับนะครับผม กด next ก็คือถัดไปนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็ทำการเลือกตัวของโฟลเดอร์ปลายทางหรือตัวของ path ปลายทางที่ทำการเก็บในส่วนของโปรแกรม Visual Studio Code ไว้นะครับผม ผมก็จะเลือกเป็น Drive C นี่แหละเนาะ กด next ไปนะครับผม อันนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะถามว่าต้องการที่จะสร้างในส่วนของตัวไอคอน Visual Studio Code เนี่ยไว้ที่หน้า Start Menu หรือเปล่านะครับผม หากเราต้องการนะครับผมก็กด next ไปได้เลย แต่ถ้าไม่ต้องการเนี่ยให้คลิกไปที่คำว่า Don't create Start Menu Folder นะครับผม ในที่นี้ผมต้องการเนาะ มันจะได้ใช้ได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็ next ไปเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะมีให้เลือกตรงนี้เนาะ ในส่วนของตรงอันแรกเนี่ยก็คือ create a desktop icon นะครับผมก็คือจะมีไอคอน Visual Studio Code อยู่ที่หน้า desktop ของเรานะครับผม ในส่วนของอันอื่นอีก สอง อันตรงนี้นะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเราจะสามารถเปิดในส่วนของโปรแกรม Visual Studio Code ได้นะครับผมจากตัวไฟล์ที่เราทำการคลิกขวาก็คือเป็นการใช้ Windows Explorer File นะครับผม อันต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น Directory หรือตัวที่เป็นโฟลเดอร์นั่นเองนะครับทำงานเช่นเดียวกันเลย เดี๋ยวผมมีวิธีการสาธิตให้ดูด้วยนะครับผม เอาล่ะ แล้วก็กด next ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ install ก็คือทำการติดตั้งเลยนะครับ กดกากบาทปิดตรงนี้ได้เลยนะ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับผมก็จะมีขึ้นมาถามนะครับผมว่าต้องการที่จะ launch หรือทำการเปิดตัวโปรแกรม Visual Studio Code เลยไหม ถ้าเกิดเราติ๊กออกแล้วเรากด finish นะครับผมหรือก็คือเสร็จสิ้นเนี่ย มันก็จะไม่ทำการเปิดตัวโปรแกรม Visual Studio Code ขึ้นมา เอาล่ะทีนี้ผมจะมาสาธิตกันนะครับผมว่าไอ้เจ้าตัว Option หรือว่าตัวเลือก สอง ตัวที่ผมได้ติ๊กไปเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นผมมีโฟลเดอร์อยู่โฟลเดอร์หนึ่งนะครับผม แบบนี้นะครับ ข้างในมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งนะครับ เอาเป็นว่ามี สอง ไฟล์แล้วกัน อันแรกนะครับผมในส่วนของที่เป็นในส่วนของ Windows Explorer File นะครับผมก็คือเราสามารถที่จะคลิกขวาแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีขึ้น Open with Code ตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็จะทำการเปิดไฟล์นี้ด้วยโปรแกรม Visual Studio Code ได้เลยนะครับผม และอีกอันหนึ่งนะครับผมที่เป็นในส่วนของ Directory นะครับก็คือทำการคลิกขวาที่พื้นที่ว่างที่เป็นในส่วนของ Folder นะครับผมเราก็สามารถกด Open with Code ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ติ๊กถามว่าแล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรในการเปิดแบบนี้นะครับผมง่ายมากนะครับผมก็ทำการพิมพ์ ซี เอ็ม ดี ขึ้นมานะครับผมแบบนี้ที่ directory ที่เราต้องการแล้วก็พิมพ์คำว่า code space bar แล้วก็ directory ที่ต้องการที่จะเปิดขึ้นมานะครับก็คือ directory ปัจจุบันเป็นตัว dot เนาะกด enter ปุ๊บก็จะเปิดขึ้นมาเช่นเดียวกันเลยนะครับผม แต่ว่าเราก็ใช้งานเป็น จี ยู ไอ ก็น่าจะสะดวกกว่านะครับ เอาล่ะ ในที่นี้ก็ครบองค์ประกอบแล้วสำหรับโปรแกรม Visual Studio Code สวัสดีครับ